สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของเพื่อนบ้านเจ้าปัญหาที่เคลมไม่เลิกครับ นั่นก็คือทางเขมรหรือกัมพูชา ซึ่งแน่นอนอะไรที่เป็นเรื่องดีๆ ของทางฝั่งไทยเก่าหรือใหม่หรืออะไรก็ตามนะครับ เขาจะเคลมหมดเลย เรื่องขนมนี่ก็เคลมจังอารมณ์ประมาณว่าเคยมาทำงานที่เมืองไทยพอรู้วิธีก็เอาไปทำแล้วก็อ้างเป็นของตัวเองโอ้โหสุดๆนะครับ เรื่องชุดบ้างเรื่องอาหารบ้างอะไรเยอะแยะ โดยเฉพาะประเด็นของชุดไทยเนี่ยโอ้โหมันเยอะจริงๆ แล้วก็มีทุกวันวันหนึ่งไม่รู้กี่โพสต์ไม่รู้กี่เรื่องราวอะไรต่างๆ ล่าสุดนะครับเขมรเขาไปไกลกว่านั้นเขาพยายามจะฉีกหนีความเป็นไทย โดยการเอาสบายของพม่า <laughs> ไปกันใหญ่แล้วนะครับ เอามาทำก็คือยำนะครับ เอามายำรวมเลย คือแฟนทางชาวทางโซเชียลไทยก็มองว่า เพราะว่าเขมรเนี่ยไม่มีอารยธรรมหรือไม่มีวัฒนธรรมเป็นของตัวเอง ก็เลยไม่ได้สนใจว่าจะเอาของใครมาแล้วมันผิดยุคผิดสมัยหรือว่ามันมั่วหรือเปล่าบางทีก็เอาของไทยมาในแต่ละภาคมารวมกัน หรือก็เอาไทยเอาของไทยในช่วงคนละยุคสมัยมารวมกันแบบนี้มันไม่มีมันเหมือนกับว่าไร้อัตลักษณ์มันไม่ได้นะครับ หรือคุณจะบอกว่ามันเป็นชุดประยุกต์มันก็ไม่ใช่ชุดประยุกต์เนี่ยเขาต้องมีธีมของตัวเอง มันต้องสมัยเดียวกัน เอามาปนหรือว่ามาอะไรก็ได้มันก็ต้องเข้ากันอยู่ดี แล้วมันก็ไม่ใช่ของคุณอีกต่างหากนี่แหละครับผมโดยเขาก็พยายามใส่ชุดไทยแหละแล้วก็โดนทางฝั่งไทยว่าเขาก็พยายามแบบเปลี่ยนแปลงให้มันดูแบบแตกต่างไปว่านี่เป็นของตัวเองนะแต่ก็ชัดเจนว่าของที่เขาใช้เนี่ยก็เอามาจากของไทยสั่งมาจากออนไลน์อะไรเงี้ยเอามาใช้เอามาแปะหรืออะไรต่างๆ ก็มันมันหนีไม่พ้นความเป็นไทยนะครับล่าสุดก็อย่างที่ผมบอกเลยว่าพยายามจะหนีสุดๆไปเอาของเมียนมาหรือพม่ามาบ้าง คือทางโซเชียลเขาก็มีการโพสต์รูปนี้นะครับว่าตกลงนี้มันของไทยหรือของพม่าที่ทางเขมรใส่เนี่ยมันมีของอะไรบ้าง ก็มีคนบอกว่า ชุดเนี่ยตรงบริเวณเสื้อเนี่ยน่าจะเป็นบรมพิมายของไทยนี่แหละส่วนสบายเนี่ยเป็นของเมียนมาหรือพม่าจริงตาตามนี้ปนกันมั่วเลยทีเดียวต้องบอกว่า ทำความเดือดร้อนให้เพื่อนบ้านเหลือเกิน <laughs> มาทำงานในไทยก็มาป่วนมาสร้างปัญหา คือเป็นแรงงานที่มีปัญหามากที่สุดเท่าที่ดูนะครับโอเคเราอาจจะมองว่าแรงงานเราก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าแรงงานเราเนี่ยเขาพูดไทยได้เขาอาจจะมีเหลี่ยมแต่แรงงานเขมรนี่โอ้โหน่าปวดหัวสุดๆแรงงานเวียดนามก็มีบ้างเมียนมาก็มีบ้างแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนเมียนมาเขารู้สึกขอบคุณคนไทยด้วยซ้ำที่ให้การช่วยเหลือก็คือมาเป็นแรงงานก็ทำงานดีหรืออะไรอย่างเงี้ยคนเมียนมาหรือก็จะมีกลุ่มเมียนมากลุ่มกะเหรี่ยงครับที่ทำงานแล้วก็ขยันขันแข็งเขาก็รู้สึกซึ้งใจด้วยที่เราเนี่ยก็ช่วยเหลือบ้านเขาช่วยเหลือคนบ้านเขาอะไรต่างๆแต่ว่าคนเขมรดูแล้วไม่ค่อยสำนึกนะครับมาอยู่ในไทยไม่พอยังมาป่วนในโซเชียลอะไรต่างๆเพราะว่ามันมีกรณีก่อนนั้นเนี้ยที่เรื่องมันเริ่มมีการป่วนกันเริ่มมีประเด็นตั้งแต่ช่วงก่อนซีเกมก็จะมีพวกคนงานคนงานเขมรเนี่ยมาป่วนในโซเชียลพอทาง อพอเรารู้ว่าเป็นใครแล้วนายจ้างเห็นนะครับว่าอ้าวนี่มันลูกจ้างของเรานี่นาอะไรเนี้ยก็ไล่ออกเลยก็เป็นไปตามนี้แล้วก็ให้ดูชุดนะครับมันมั่วกันไปใหญ่เลยมั่วจนแบบว่าอะไรจะขนาดนั้นก็มันก็แสดงเห็นนะครับถึงความไม่มีอัตลักษณ์หรือความไม่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองแล้วก็ไม่สนใจว่าจะทำลายคนอื่นหรือเปล่าจะทำลายวัฒนธรรมหรือทำให้วัฒนธรรมของของคนอื่นเสียหายหรือไม่เอามาใส่เอามามั่วนี่ครับเอาเป็นว่าใส่แล้วสวยก็คือ <laughs> ก็คือจะทำแล้วก็บอกว่าเป็นของตัวเองทั้งทั้งที่เครื่องประดับเนี่ยคุณยังทำไม่ได้เลยคือเครื่องประดับเนี่ยมันก็เป็นของชาติอื่นอยู่แล้วแล้วก็เอามารวมกันแบบนี้ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ